สบายดีพี่น้องนะครับ พบกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้านะครับเรียง พี่น้องนะครับทางสปป.ลาวเฮาจักนิดจักหน่อยนะครับ เพราะว่าหนุ่มร้อยเอ็ดก็เบิ่งคลิปหลายๆคลิปหลายๆคนนะครับ มาหลายมือแล้วนะครับเกี่ยวกับค่าเงินกีบเงินบาทไทยนี่ละนะครับ ว่าพี่น้องทางสปป.ลาวเฮานะครับ ก็บ่อยาก ให้คนไทยนะครับ เข้าไปเที่ยวเฮือใดนี่ละนะครับเกี่ยวกับการเงินบาทว่าเงินบาทเป็นต้นเหตุทำให้เงินกีบ อ่อนขาลงอย่างรุนแรงนะครับ ถึงกับตอนนี้นะครับได้ยินข่าวเบิงแต่ก็หนุ่มเล็ดก็ยังบ่ได้เข้าไปตอนแรกหนุ่มเล็ดว่าสิเข้าไปสปป.ลาวล่ะพี่น้องนะครับ ได้ยินคลิปว่าการแลกเงินนะครับ ทั้งลาวใต้ลาวกลางลาวเหนือนะครับ ลาวใต้เขาออกมาดราม่านะครับว่าประเทศไทยเข้าไปนี่ครับเอาเงินบาทไปก็แลกก็สิพันหนึ่งก็สิแลกได้สอง สองแสนห้านะครับพี่น้อง แลกหนึ่งได้สองแสนห้านะครับ อันนี้เขาทางโซเชียลเขาว่ามานะนะครับ เอาบางมองก็แลกว่าแลกได้นะครับ บางโซเชียลเขาว่าแลกได้เจ็ดแสนนะครับ เจ็ด เจ็ดแสนสามนะครับเจ็ดแสนสามถึงเจ็ดแสนสามกว่านะครับ กว่าหน่อยกว่าหลายนุ่มเลยก็เห็นแต่อยู่ในคลิปนะครับแต่ยังบ่ได้ออกไปสัมผัสกันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับข่าวตามมาต่างๆที่ทางคลิปสปป.ลาวเฮา เป็นคลิปออกมานะครับเป็นโซเชียลออกมาทำให้หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเข้าไปเที่ยวประเทศลาวนะครับไปนั่งรถไฟแน่ ไปเที่ยวลาวใต้แน่ลาวกลางแน่ลาวเหนือแน่นะครับ ก็คงจะ ยกเลิกการเข้าไปเที่ยว เที่ยวลาวนะครับ เอาตอนตอนแรกๆนี่ก็ว่าเขาพรรษานี่นุ่มเรียกว่าสิลงลาวใต้นะครับ ลาวใต้เพราะว่าช่วงลาวใต้ช่วงเขาพรรษานี่ นะครับบรรยากาศนะครับน้ำตกน้ำยำก็สิหลายนะครับ รู้สึกว่าท่องเที่ยวก็ดีดีนะครับทางลาวใต้นะครับ เป็นธรรมศาสตร์ดีดีนะครับ พอได้ยินโซเชียลออกมาว่าเขาบ่อยากต้อนรับคนไทยปานใดนะครับมันสิเป็นบางคนก็บ่ฮู้นะครับนุ่มเหลวกับว่าบ่บ่ได้ว่าทุกคนนะครับ ว่าเฉพาะ เฉพาะคนเฉพาะโซเชียลนะครับที่ เพิ่น เฮ็ดคลิปออกมานะครับว่าดราม่าคนไทยบ่อยากคนไทยออกไปนะครับ ฉะนั้นแล้วหนุ่มเรศก็เลยนะครับก็เลยอยากฝากถามไปทางฝั่งลาวเฮานะครับพี่น้องเนาะนะครับ ระหว่างระหว่างพี่น้องคนลาวเฮานี่ คันคนคนไทยเข้าไปนี่สิต้อนรับส่ำใดนะครับการแลกเปลี่ยนสิเป็นเป็นไปตามกฎกติกาของเรทธนาคารโลกเขาว่าไว้บ่หรือเป็นไปตามตามธรรมชาติบ่นะครับพอเข้าไปแล้วบ่อนว่าเข้าไปแล้วปั๊บเงินพันหนึ่งแลกได้ สองแสนห้าหมื่น คือเขาว่านะครับ แทนที่สิ แทนที่หนุ่มเรศสิได้ใช้แบบเงินแบบ ซื้อของหลายๆมันก็สิไปจำกัดสิทธิหรือบางเที่ยนะครับพวกโซเชียลพวกห้างร้านอาจจะปั่นกระแส เพื่อว่า จะให้เขาเอาเงินไปแลกของตัวเอง เอาผลประโยชน์ส่วนโตเท่านั้นนะครับ อันนี้หนุ่มเล็กก็อยากรู้คือกันนะครับว่า ความจริงเท็จประการใดหนุ่มเล็กบ่ทราบนะครับทราบแต่ว่าตอนนี้คือผู้ใดสิไป ประเทศลาวนะครับก็ฝากให้พี่ให้น้อง ให้ระมัดระวังนะครับทั้งการความปลอดภัย ทั้งการถือเอารัดเอาเปรียบนะครับของพี่น้องทางลาวเฮาแต่หนุ่มเหลวบ่ได้เหมาหมดนะครับมันอาจจะมีบางคนนะครับพี่น้อง บางคนเท่านั้นนะครับบางคนเท่านั้นที่ที่ทำให้ คนไทยเฮาเดือดร้อนแต่บางคนก็เป็นมิตรกับคนไทยเฮาดีๆนะครับเอาให้ความแนะนำพาเที่ยวพาเป็นมิตรนะครับหนุ่มเหลวก็มีพี่มีน้องทางลาวอยู่นะครับก็ช่วงหลังๆนี่ก็ ก็บ่อยากเข้าไปนะครับได้ยินกระแสมาเนี่ยครับก็คงจะ จนกว่ามันสิปกตินะครับเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างทั้งกองหลอนทั้งตำรวจการท่องตำรวจท่องเที่ยวลาวนะครับทั้งตำรวจนะครับทั้ง ทั้งถนนหนทางก็บ่ค่อยดีนะครับ ทั้งสภาพ อาหารการกินเนี่ยก็ถูกว่าถูกแพงกว่าทางไทยนะครับ ของสินค้าต่างๆก็แพงรู้สึกว่าแพงกว่าไทยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ หันประเทศลาวจะต้อนรับคนไทยดีๆนะครับ ให้มาเบิ่งนะครับมาปรับพฤติกรรมนะครับซอยๆกันอย่าดราม่าเข้ามานะครับคลิปต่างๆที่มันบ่เป็นมิตรกับไทยนะครับอ้อนวอนพี่น้องทางลาวเฮานะครับ กะอย่าได้นะครับกะอย่าได้ให้ รั่วไหลออกมานะครับเพราะว่ามันสิเป็นการ เอาเปรียบคนไทยเป็นการให้คนไทยนี่บ่เข้าไปเที่ยวลาวแทนที่จะเอาเงินเข้าไปซอยประเทศลาวนะครับเอาเงินเข้าไปใส่ซอยนะครับมีเงินไทยสะพัด เฮ็ดให้ค่าเงินเฮาบ่ บ่อ่อนค่าลงไปอีกนะครับเพราะว่าฉะนั้นแล้วนะครับก็ฝากฝากไปเด้อนะครับพี่น้องทางลาวเฮาก็ได้นะครับ ก็อย่าเห็นแก่ ได้ส่วนตัวนะครับเห็นประโยชน์ส่วนรวมคือคนไทยเฮานะครับกฎกติกาฮู้อยู่ว่าลาวกฎกติกาบ่บ่บ่แน่นอนนะครับคันค่อยหื้อก็คือหื้อจังซี่นะครับ บ่แม่นดอกจังซี่ก็บ่แม่นนะครับบ่คือคนไทยคนไทยยังมีกฎมีระเบียบมีกฎหมายรองรับนะครับ รองรับ ว่าอันใดถืออันใดผิดนะครับเป็นไปตามกฎกติกานะครับจังพี่น้อง อยู่แถวบ้านผมนี่พี่น้องฝั่งลาวเฮามาอยู่ก็หลายนะครับมาทำการทำงานมาหาอยู่หากินนะครับก็เป็นมิตรเป็นนั่นกับคนไทยเฮาอย่างดีนะครับหนุ่มเหล็กก็บ่ได้ว่านะครับ เขามาเขาเจ้าเขาเขามาหาอยู่หากินเพราะว่าเขาเจ้าได้เงินเขาจะฝากไปประเทศเขาเจ้านะครับเขาเจ้าก็เว้าก็หนุ่มเหล็กอยู่ว่าเวลาเอาเงินบาทไปเนี่ยครับไปแลก สองแสนห้าหมื่น เนี่ยก็คือ คือเขาสิบ่ฝากไปนะครับฝากไปก็บ่เป็นบ่บ่ฝากไปนะครับ ก็เสียใส่อยู่ในไทยนี่ล่ะอยู่ในไทยล่ะเขาบ่ให้ขับไปไทยเขาบ่ให้ขับไปลาวก็สิอยู่ไทยนี่ล่ะ คอยอยู่กินไปนี่ล่ะนะพี่น้องนะครับฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องทางลาวทางผู้นำทางหยังก็สร้างนะครับคันเห็นคลิปหนุ่มเหล็กก็ เอาไปคิดนะครับว่า คลิปต่างๆนี่ที่บ่มีประโยชน์ที่บ่มีนั่นก็อย่าสปอยออกมานะครับ พวกเห็นผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับ ที่เว้ารุนแรงบ่อยากให้คนไทยเขาไปเที่ยวนะครับที่จริงนุ่มคนไทยเขาบ่อยากเข้าไปปานใดดอกแต่ว่ามันก็มีสายสัมพันธ์กับประเทศลาวเฮานะครับมีพี่มีน้องมีหยังอยู่ทางประเทศลาวนะครับก็เข้าไป เข้าไปก็บ่ไปซื่อๆนะครับเข้าไปเอาเงินเอาคำเอาหยังเข้าไป ซอยเอาเสียเอาผ้าเอาของใส่ของย้อยเข้าไปซอยพี่น้องชาวลาวเฮานะครับหนุ่มเล็กก็เคยเฮ็ดผ้าป่าไปทอดนะครับหลายปีก่อนนะครับทอดได้ก็เงินหลายแสนหลายล้านของกีบนะครับ ไปแต่ละเทียนะครับไปแต่ละเทียหนุ่มเล็กก็หมดเป็นแสนคือกันนะครับเขาไปแต่ลาวแต่ละเทียนะครับโดยเอาเงินไปปล่อยอยู่ในลาวนะครับในที่คาอยู่คากินคาด้านคาสารพัดนะครับ นะครับ พักหลังมานี่ซอแซซอแซคือสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดเลียงเข้าไปหยังต่างๆนี่ ทางด่านทางหยังก็บ่ค่อยอยากเป็นมิตรปานใดนะครับหนุ่มเหล็กก็งดนะครับทางทางลาวเพิ่นก็ขอมาอยู่ครับ ขอหนุ่มเหล็กว่าให้เฮ็ดผ้าป่าไปซอยแหน่นะครับก็อยาก นะครับอยากได้เงินไปบูรณะวัดว่าอารามเนี่ยครับแต่ก่อนหนุ่มเหล็กไปเฮ็ดหอระฆังไปสร้างนั่นสร้างนี่ก็จนแล้วนะครับบางวัดนะครับหนุ่มเหล็กบ่ได้บอกว่าอยู่ทางใดอยู่แขวงใดนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับฝากฝากไปหาพี่หาน้องทางสปป.ลาวนะครับ นะครับมีหยังก็ให้ ความซ่อมกันไว้นะครับเพราะว่าเขาภาษาเดียวกันนะครับ จังทางเวียดนามนะครับคนละภาษากับเฮานะครับทางจีนคนละภาษาคนละภาษากับเฮาเข้าไปคุยกันบ่ฮู้เรื่อง เขมรจังซี่หนุ่มเหล็กก็บ่ค่อยเข้าไปหนุ่มเหล็กเข้าไป สองสาม เที่ยนึงเขมรก็บ่ได้เข้าไปถึงกับนั่นนะครับบ่ได้สนิทคือเข้าไปลาว นะครับพอลาวนี่เป็นเชื้อสายเดียวกันของคนไทยเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ นะครับ คันแม่นเรียกเอาน่ะคือหนุ่มเหลนเรียกเอาลาวนะครับเพราะว่าเด็กเขาไปเที่ยวไปหันไปนี่หนุ่มเหลนตั้งใจว่า จะไปเที่ยวขึ้นไปพุ่นแล้วไปกินนะครับนั่งรถไฟ จากลาวใต้ขึ้นไปลาวกลางลาวเหนือนะครับถ้าเขาไปจีนนะครับว่าจะไปเที่ยวจักเรียนจักหยังนะครับตอนพักหลังมากคงจะเป็นงดออกเดินทางนะพี่น้องนะครับ งดเดินทางไปเที่ยวลาวนะครับจนกว่าเหตุการณ์จะปกติดีนะครับหนุ่มเหลถึงจะเข้าไปนะครับก็ฝากไปหาพี่น้องด้วยครับเด้อเลี้ยงเงินเลี้ยงคำเงินคนอ่อนเงินแข็งเนี่ยมันเป็นประเด็นนะครับอย่ามาดราม่านะครับมันแลกเป็นไปตามกติกาสากลนะครับ สมมุติว่า หนึ่งพัน มันก็สิแลกได้ เจ็ดพัน ตอนนี้นะครับ เจ็ดพัน กว่าๆกับปล่อยมันไปนะครับคันยานั่นแล้วคันทางลาวอยากให้เงินแข็งนะครับก็ต้องพยายามนะครับหาเงินเข้าประเทศนะครับ หาเงินเข้าประเทศเฮ็ดจังไดให้เงินเข้าประเทศหนึ่งก็ไปนำนำท่องเที่ยว สองกับพี่น้องมาทำงานก็ส่งไปให้พี่น้องอยู่บ้านพุ่นนะครับเงินลาวก็ลังเข้าไปนะครับ สามกับสินค้าการเกษตรสินค้าที่ไทยบ่มีน่ะเอาเข้ามาขายนะครับไทยพยายามสิซอยลาวตลอดนะครับ แล้วก็ สมมุติว่านะครับ ไปวัดไปว่างสินะครับทางไทยเข้าไปเนี่ยอยากได้ผ้าป่าเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดหยังเข้าไปเอาเงินเข้าไปให้นะครับก็น่าจะอุดโลมให้เขานะครับก็ฝากไปหาพี่น้องฝากไปหาผู้นำต่างๆนะครับ นะครับฝากไปหาผู้นำฝากไปหา คนที่มี บารมีมีอำนาจนะครับ อยากให้ผ่อนปลนกับนุทางไทยเนี่ยเขาไปทำบุญเขาไปเฮ็ดสร้างวัดสร้างว่าเอาคนเงินเขาเฮ็ดผ้าป่าเขาไปอนุโลมพักวัดพักน้ำพี่น้องได้นะครับ เอาก็ฝากฝากเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นุ่มเล็กก็ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆคลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับสบายดีเด้อพี่น้องทางลาวนะครับสวัสดีครับ